กางเกงที่ใส่มาวันนี้ก็ปกตินะคะ มันจะแน่นพอดีแต่ตอนนี้เห็นไหมคะแบบมันมีมันมีความแบบ หลวมหลวมขึ้นเยอะเลย ก็คือเป็นสาวไซส์ S ของจริงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนไอเองนะคะ วันนี้ไอก็มา follow up ดูดไขมันรอบเอวและต้นขาครบ สาม เดือนที่มุนอาคลินิกกับคุณหมอพัทยานะคะ หลังจากดูดไปนะคะ ตอนนี้ครบ สาม เดือนแล้วแบบสัดส่วนเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดมาก ก็คือก่อนจะดูดอะค่ะ รอบเอวไอจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้ว ตอนนี้ก็เหลือ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ รอบเอว สาวไซส์ S ของจริงนะคะ ดีใจมาก แล้วก็ยังไม่พอรอบต้นขาตอนแรกไอจะเป็นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กว่า ยี่สิบสี่จุดห้า ตอนนี้เหลือ สิบเก้าจุดห้า ลงไปเยอะมากๆ ก็คือทั้งเอวและต้นขาคือแบบกระชับแล้วเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยจริงๆ กางเกงที่ใส่มาวันนี้ก็ปกตินะคะ มันจะแน่นพอดีแต่ตอนนี้เห็นไหมคะแบบมันมีมันมีความแบบ หลวมหลวมขึ้นเยอะเลย ก็คือเป็นสาวไซส์ S ของจริงค่ะ ดีใจมาก อันนี้ สาม เดือนนะ รู้สึกว่าเหมือนทางพี่ๆคลินิกเขาจะบอกว่าเออมันลงได้อีกนะคะ หลังจาก สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปเนี่ยจะยังลงได้อีก คือแบบดีมาก